35,000 บาทครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
5 คนค่ะ5 คน 40,000 บาท
40,000 บาทครับ
ไหนเสียงมาจากไหนคะมองไม่เห็นเลย
ทางไหนครับ
40,000 บาท
ทางนั้นนะครับ 40,000 บาท
เขามาช้าๆแต่เขามาชัวร์ 40,000 บาทแล้วนะคะ
ทำบุญทั้งหมดนะครับไม่ต้องหูหานะครับเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
ใช่แล้ว
ถูกต้องแล้วนะครับ
มื้อนี้พี่บอยเลี้ยงด้วย 40,000 บาทแล้ว
40,000 บาทแล้วครับ
เราจะเริ่มนับแล้วนะคะ 40,000 บาท
เพิ่ม condition ได้ไหม
มีอะไรมีอะไรไหม
อะไรไอ้ปรึกษากันก่อนนะก่อนจะพูดออกไหม
ไปกินข้าววันนั้นแล้ว
หักคอกันตลอด
ถ่ายรูปเดียวๆทีละคนใต้แสงไฟโรแมนติก
เออ แล้วส่งไป Gossip Star อะไรอย่างงี้
โอ้โห อย่างไงก็ได้คืนได้เงินคืนเยอะเหมือนกันเนาะใบละ 5,000 5,000
เอาไปทำบุญอีก เออยอมฮะ
ทำบุญนี่
ไหวไหม
นะครับ ให้พี่ตู่ทำกับข้าวให้กิน
คิดว่าจะให้พี่ตู่ทำกับข้าวให้
พี่บอยบอกว่า
พี่บอยมาด้านข้างนะครับบอกว่าถ้าเกิดให้มากกว่านี้
เอาเมื่อกี้พี่บอยมาด้านข้างเมื่อกี้พี่บอยครับตอนนั้น
พี่บอยบอกว่าในฐานะ ความเป็นบอยกฤษณพงศ์ครับถ้าเกิดให้มากกว่านี้พี่บอยจะให้ตู่ป้อนข้าวให้กินครับ โอ้ยมันน่าสนใจมันน่าสนใจมันน่าสนใจ
มีป้อนข้าว 45,000 ไปแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
45,000 ครับ
45,000 บาทพี่ตู่ป้อนข้าวให้
ยังไม่ ได้ทำก็เขินแล้วนะเนี่ย
คำต่อคำกับผู้ชายชื่อว่าภพธร
เราต้องกินกันกี่ชั่วโมงฮะ5 คนเนี่ย
5 คนด้วยนะ
ใครถึง100,000ผมให้ตู่เคี้ยวข้าวให้ด้วยครับ
เคี้ยวแล้วกลืนในคอเขานะคะ ในคอเขา
ผมไม่ใช่นก
45,000 ครับ
ผมไม่ใช่นกนะครับผม
45,000 แล้วค่ะ
มีไหมครับ
ไหวไหม 45,000 บาท
45,000 นับครั้งที่หนึ่งครับ
ป้อนน้ำด้วยอ่ะ ใส่หลอดรูปหัวใจด้วยอ่ะ
45,000
45,000 แล้วครั้งหลังปรึกษากันอยู่ค่ะเอาไงดีเธอ
เลแล้วครับลังเลแล้วนะครับ
ฉันสัก 46,000 กำลังดีนะ
ฉันจะเอาเงินที่ไม่เที่ยวสงกรานต์ไปเที่ยวดีไหมนะไปกินข้าวพี่ตู่ คิดกันใหญ่เลยครับ 45,000 ครั้งที่สองครับ
47 ค่ะ
47,000 ครับ
เท่าไหร่คะ 50,000 บาทค่ะ
50,000 บาทครับ
50,000 บาท
ให้ผมแต่งตัวยังไงดีครับวันนั้น
เฮ้ย มึงไม่ต้องแต่งตัวอะไรเดี๋ยวพี่เขาเตรียมมาให้เอง ปรากฏวันนั้นไปมีใบไม้เรียงอยู่เต็มเลย เป็นงานเปเปอร์มาเช่ว่ะค่อยๆแปะเป็นชุด
พี่คะโตคะ มีเด็กอยู่ด้วยค่ะ
แต่ตัวพี่ตู่
50,000 บาทค่ะ 50,000 บาทนับ1คู่แต่งงานใหม่เอาไหมคะ สัก 51,000 ก็ขำๆดีนะ 50,000 บาท นับ เขากำลังคิดอยู่เขากำลังคิดอยู่คิดคิดคักคักเนี่ยกำลังคิดอยู่
อ่ะ ตู่พูดคำสุดท้ายก่อนแล้วกันแต่ครั้งที่3แล้วมีอะไรพูดอีกไหม
ก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมว่าทุกคนใจบุญมากๆเลยที่มานั่งอยู่ตรงนี้วันนี้นะครับผมขอเสียงตบมือให้ตัวเองด้วย
ครับ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะ 50,000 บาท
ครั้งที่2นะครับ
ครั้งที่สอง
และ 50,000 บาท ครั้งที่3ครับขายครับ
ปรบมือให้ดังๆด้วยนะคะ
คนไหนครับยังไม่เห็นหน้าเลย